สวัสดีค่ะ เราจะมาทำใบเสร็จรับเงินนะคะ เลือกใบเสร็จรับเงินค่ะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกวันที่ค่ะ วันที่เราเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ขออภัยค่ะ เลือกเป็นวันที่ หก ค่ะ กด Invoice ค่ะ กดเลือกค่ะ เมื่อเช็คข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกด้านบนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ